มื้อหน้าสิบ่มาต่อแคมเฮือนพุ่น เฮาสิไปลัดแคมห้วยน้ำพุ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าแคมเฮือนนี่มันฮู้นะมันมา นกมันก็เริ่มฮ้องแล้วแถวใน กราบสบายดี เอฟ ซี หมดทุกทุกคนเนาะ สบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้ก็สิมาต่อนกกรงหัวจุกเนาะ นกมันอยู่พุ่นทุกคนเนี่ย มันฮ้องอยู่แถวนั้นน่ะ มันกินหมากแค่ มันมากินหมากแค่ประมาณ ฝูงหนึ่งประมาณสิบตัวนี่แหละทุกคน มันอยู่แถวพุ่นเนาะ เฮาสิมาเกาะขึ้นนี่นะ ลองเบิ่งสิเกาะขึ้นได้บ่ เนี่ยมันฮ้องอยู่นั่นแหละมันยังฮ้องอยู่ทุกคน มันฮ้องอยู่แต่มันมันมันมาในมันมาแถวบ้านมันบ่ฮ้อง มันมิดอยู่นะ มันฮ้องเป็นบางตัว สิใช้ไม้นี่เกาะขึ้นพุ่นเนาะ ไป เกาะขึ้นก่อนทุกคน ว่านกมันมาโดนเลยนะ มันอ้าวบ่ฮ้องนะเราได้ยินเสียงมันเราลงมา เฮ้ยทุกคนตอนนี้เกาะขึ้นเรียบร้อยเลย นกมันก็เริ่มฮ้องเลยแถวในพุ่น แถวป่าแถวนั้นเนาะ เด้ฮ้องแล้วฮ้องแล้ว มาแล้วมาแล้วไปทุกคน ออกไปก่อนออกไปก่อนฟันนกมาแล้ว มันมาแล้วเอาเสือก่อนเสือก่อนออกก่อน ไปนั่งจอบเบิ่งนกทุกคน นี่ มันฮ้องมาแถวป่าแถวนั้น แถวสวนกับเจ้านะ มันอยู่แถวนั้นเราเห็นประมาณสิบปลายเนี่ยมันบินมา สิมาเลาะนั่งจอบเบิ่งก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เริ่มฮ้องตอบเดียวเลยทุกคน เด็กๆบินมาพี่มันมักมาเข้ากอนี่นะนี่กอใหญ่ๆกอนี้ มันมากินมากนะมันเป็นกกมาแค่เนาะทุกคน เด็กๆบินเข้ามาอีกแล้วบินเข้ามาอีกแล้ว เพราะว่ามันกกมาแค่นะมันมาแต่เช้านะนกนี่ เริ่มฮ้องแล้วเริ่มฮ้องแล้วนกป่ากะ คนทุกคนเห็นจับอยู่พูนสองตัวอยู่พูน ทางพูนเนาะงอยปลายกกไม้สองตัว เฮ้ยบินแล้วบินแล้วบินเข้ากกอีกแล้วบินเข้ากกมาอีกแล้ว บินเข้ากกมาอีกแล้ว บินออกแล้วบินออกแล้วบินเข้ากกมาบินออกแล้ว หลายตัวอยู่ทุกคนนกเนี่ย ทุกคน ตอนนี้เห็นตัวหนึ่งอยู่นำนกเฮา เห็นตัวหนึ่ง อยู่นั่นแหละ อยู่กกเฮาต่อแหละ มันบิน บินหนีไปแน่เลยเนาะ บินหนีไปแน่และส่วนหนึ่ง ตอนนี้ยังเห็นแต่ตัวเดียวอยู่นำนกเฮานะ นกต่อเฮาก็มิดเลยเนาะ เพราะว่า นกตัวนั้นมันอยู่นำนกแถวนกต่อเฮาแหละทุกคน แต่พัดลมพัดแห้งนะ ยานแต่ตุ้มมันแหละลั่นก่อนเนาะ มันมักลั่นได้ตุ้มเฮานะ ยินแต่เสียงมันล่มเดียวนะ มันล่มเดียวแบบแวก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 อยู่ แต่บ่เห็นตัวมันนะกกไม้บังหลายพุ่นเนาะ ฝูงใหญ่ๆบินหนีเลยไปหาซอกกินทางอื่น ประมาณยังเหลือแต่ตัวเดียว ตอนแรกแบบบางเทื่อมันกลับมาเนาะฝูงมันเนาะ นี่แหละทุกคนทางมันมาผม มาทางชายห้วยน้ำแถวผม มันตื่นนอนมันเลยมาทางนี้ตลอด ไปเนาะทุกคน ตอนนี้เราสิขึ้นเฮือนก่อน มันบินออกไปพุ่นแหละนกนะ ขึ้นไปเฮือนก่อนเนาะ พุ่นแหละสวยๆพุ่นแหละเนาะจึงลงมาลุ้นนำกัน พอนกมันบินออกเลยเพราะมันยังเหลือตัวเดียวนะได้ส่วนมันนะมันมากินมากนี่นะแล้วมันเลยบินไปพุ่นนะมันไปส่องหากินทางอื่นนะพุ่นแหละถ้าเบิ่งตอนแรกเนาะมันกลับมา น่าจะตอนแรงพุ่นแหละมันสิกลับมาดูกลับมากับพวก มื้อเช้าไม่มีฝูงหนึ่งไปทางห้องน้ำพุ่นเนาะ มันหลายฝูงใหญ่นะแต่ว่ามันมันแยกเดียวขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เห็นแต่ตัวเดียวเนาะยังห้องตอบนกต่ออยู่ฮะ เกาะปะนั่นแหละทุกคน พุ่นแหละสวยๆพุ่นแหละ จึงลงมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ เพราะนกมันมีสองฝูงนะฝูงหนึ่งลงทางแจห้วยน้ำฝูงหนึ่งขึ้นมานี่ แต่ว่าตอนนี้มันก็หนีแล้วยังเหลือแต่ตัวเดียว นก ยังห้องตอบนกต่ออยู่หั่นแหละ นกเมื่อวานนี้ตัวอยู่กรงตัวเขาต่อได้มือหันเนาะ เขาแบ่งออกเลย แบ่งออกหมดสองเลยเนาะ แบ่งแบ่งไปเมื่อวานนี่แหละ แบ่งทั้งสองเลย ห้องดีเลยได้ตัวเมื่อวานสองตัวนี่ แต่ว่าก็แบ่งออกเลยเนาะ เพราะบ่อยากเลี้ยงหลายนะ เพออยู่คอกก็ยังเหลือสี่ตัวเนี่ย อยู่ลุ่มพุ่นเนาะทุกคนเบิ่งอยู่นี่ก็เห็นเนาะตุ่มเฮาพุ่น เกาะอยู่ลุ่มกกไม้อยู่ลุ่มลุ่มพุ่น บางกกไม้ขาวๆตัวนั้นแหละพุ่นแหละ เนี่ยนกมันมากินหมากอยู่นี่ แล้วมันเลยบินขึ้นมานี่บินไปทางนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮือนเลยเนาะนี่ ไปเนาะทุกคน ตอนนี้ก็แรงแหละไปรุ่นเบิ่งนำกัน สิมานบ่ ว่ายังยินเสียงนกต่อฮ้องอยู่ ต่อไว้แต่เช้าพุ่นนะ ไปรุ่นเบิ่ง ตอนแรงก็จักมันกลับไปทางใดมื้อเช้ามันก็มาอีกนี่ทุกคน แต่ละเช้ามันมาทุกเช้านะแค่พระแดดออกเนาะ ลุ้น ว่านกต่อก็ยังฮ้องอยู่ หนาว พัดแห้งเลย แรงมากเลยลมแล้วบัดนี้ ไป ลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน สิมานี่บ่พุ่นเนาะตุ่มต่อ เสือเฮาปะไว้นี่เด้ อ้าว มีคนมาเอาไปวะนี่ อ้าว อ้าว เพื่อเฮาปะนี่หรือว่าเฮาไปปะไหนวะ เพื่อเฮาทิ้มไว้นี่นะเสือนะ เสือปกตุ่มนะอ้าว มันเพิ่มมาจับเอาไปวะ อ้าว หรือว่าเฮาปะไหนพุ่นเนาะเฮาลืม ตอนหนึ่งเฮาปะนี่เนาะยันเฮาลืม เออมาเบิ่งอยู่ในนี่ก่อน เอออยู่ในนี่เนาะทุกคน ลืมกระเดี่ยวปะอยู่นอกตอนนั้นปะอยู่นอกเนาะ โอ้ทุกคน บ่ถึกซ้ำเนาะ มันบ่กลับมันนะ อย่ามันลงทางห้วยน้ำพุ่นนะ หัวกระเจ้าก็ ไปเอาตุ้มลงมาก่อน อ๋อสองมือนี้ยังบ่หมานเนาะทุกคน แบบว่านกมันลักเลยนะ มือหน้าสิบ่มาต่อแคมเฮือนพุ่น เฮาสิไปลัดแคมห้วยน้ำพุ่นเบิ่งเนาะ เพราะแคมเฮือนนี่มันฮู้นะมันมามาหลายอยู่ทุกคน ประมาณสิบ สิบปลายโตพุ่นนะมื้อเช้านี่ก็ แต่ก็แนวใดมันฮู้เลยเนาะแบบว่ามานมามื้อนั้น ฝูงนั้นมันหมู่มันถึกสองโตเนาะเฮาได้มื้อนั้นมันเลยฮู้เลยแค่มันโดนๆเฮาจึงต่อเลยได้อยู่เฮือนปะไว้ทิศหนึ่งสองทิศแบบให้มันมาตลอด แล้วมันจะกล้าลง แบบนี้มันบ่กล้าลงนะมันมามันมาหานกอยู่แล้วมันเลยบินหนีแบบมื้อเช้าเลย มาบักหลายๆแต่ว่ามาตอมมาก แล้วเอาแดดแดดออกนิดนึงมันก็หนี หนีไปหากินมาก ทางหน้าพุ่นเนาะแล้วค่ำมามันก็กลับไปนอนทางเทิงพุ่นอีก มันต้องมีบ่อนนอนทุกคนทางเทิงพุ่นนะ เพราะว่ามัน ตื่นเช้ามามันมาทางนั้นตลอดเนาะนี่ ตื่นเช้ามามันมาทางนี้ตลอดมาคู่มื้อ กำพุ่นมันล่องห้วยน้ำไปทางพุ่น แต่ละเช้านะมาตลอด มันต้องแบบค่ำมามันบินไปนอนทางพุ่นรุ่งเช้ามามันเลยมาคืน หาเนาะทุกคน นี่ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะฝาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ยังบ่มานเนาะว่านกมันลืงเลยนะ แบบมันระแวงเลยเนาะมันมากะ ไป ตอนนี้ก็แรงเลยนะเอานกขึ้นเมืองก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพุ่นเลยเนาะทุกคน ปกนก ไป เดินทางกลับ เฮือนเฮาก็อยู่เทิงพุ่นแหละทุกคน ทางพุ่นเนาะ ก็เดินทางกลับก่อนบัดนี้ จะว่าสิมานเลยนะเพราะว่ามาสิบปลายโตพุ่นเด้ เสานะ